สวัสดีครับ อันนี้ก็ ค่ำคืนที่หนาวเหน็บก็มาดูช้าง กินนมครับตอนนี้ น้องพอใจกินนมเอ้ยน้องรุ่งฟ้าพอกินนมครับ คุณแม่ก็ไม่มีนมให้ ลูกกินเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าคุณแม่เองก็ ยังกินอาหารไม่ได้เยอะ กิน น้ำก็กินน้อยๆครับเมื่อเมื่อ ตอนกลางวันกินได้สองครั้งครั้งหนึ่งก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าท้องยุบมากเลยครับ อากาศหนาว ก็เลยต้อง ก่อไฟให้ช้างครับผม แต่เมื่อไม่รู้ว่ากลัวไฟหรือเปล่าครับนี่ ไม่เห็นเดินไป หาไฟเลยสัก ไปอยู่ นั่นก็ นั่นก็แม่แสนรักครับผม มามามา มาไปยืนใกล้ไฟหน่อยจะได้อุ่นๆมา รู้สึกว่าจะกลัวไฟครับผม จูงไม่ค่อยเดินครับ วันนี้มีต้นข้าวโพดครับผม กับ อ้อยแต่ก็ เป็นลูกซะกินซะส่วนใหญ่ครับผม ตัวคุณแม่จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ ได้กล้วยน้ำว้ามาก็ไม่ค่อยกินครับผม ไปแล้วครับถอย ถอยไปแล้ว ถอยหนีไฟไปแล้วครับไปพิงต้นไม้ครับ ทีนี้ก็เหลือแต่น้องรุ่งฟ้า ควานก็อาศัยผิงไฟไปด้วยครับผม อากาศหนาวๆ เห็นคุณหมอบอกว่าคืนนี้อากาศ จะเย็นถึง สิบสาม องศาครับผม ก็เลยก็ต้องก่อไฟไว้ เพื่อคลายหนาวให้ น้องรุ่งฟ้ากินหญ้าดีครับผม เลย ไม่ค่อยโยเยกินนมแม่เท่าไหร่ครับ กินแค่นิดๆหน่อยๆ คุณแม่ก็ไม่ค่อยกินอะไรเลย ให้กล้วยน้ำว้าก็ไม่กินครับ กินมันแก้วบ้างนิดหน่อยครับ แต่ว่าเมื่อตอนกลางวัน มี พี่ตำรวจเขาเอาข้าวโพดมาให้ก็กินดีครับ ข้าวโพดดิบ กับ กล้วยหอมทอง ก็กินดีครับ กล้วยหอมทอง เป็นช้างไฮโซครับ <laughs> กินของราคาแพงครับผม กล้วยน้ำว้าไม่ค่อยชอบกินครับ ชอบกินกล้วยหอมทอง เอ่อกินข้าวโพดก็กินได้เยอะอยู่ครับ ชอบไปยืนพิง ต้นไม้ครับผม ยืนพิงหลับ จะไม่ยอมล้มตัวนอนนะครับผม ไม่ยอมล้มตัวนอนมาประมาณสัก เกือบสิบวันได้แล้วครับผม เมื่อตอนกลางวันก็ยืนหลับอยู่นานอยู่เหมือนกันครับ หญ้าไม่กินครับ กินแต่ พอประทังแล้วก็ยืนหลับซะส่วนใหญ่ เมื่อ ประมาณสักสามทุ่มได้เห็นขี้แม่ฟ้าใส ขี้ได้สามกองนะครับ ขี้ได้สามก้อนครับผม เมื่อตอนหัวค่ำก็อีกก้อนหนึ่ง เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วครับผม เพราะว่าขี้ได้หลายก้อนแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่จะ ขี้อ่อนขี้เป็น เละๆออกมาทีละก้อน นานๆทีก้อนแล้วก็ออกมาเป็นน้ำ แต่วันนี้ออกมาเป็นก้อน แต่ก็ไม่ถึงกับว่าแข็งมากครับผม แต่ก็ ขี้ได้สามก้อนแล้วครับ ถ้าเลยห้าก้อนเมื่อไหร่ก็คือปกติครับผม น้องรุ่งฟ้าก็กิน ต้นข้าวโพดอ่อนครับผม กับ อ้อย ส่วนแม่ไม่ยอมกินครับผม พยายามจะหาอาหารหลากหลายอย่างไม่ว่าหญ้าเนเปีย หญ้าขน แต่อยู่นี่ก็หาหญ้าขนยากครับผม หญ้าเนเปียก็ไม่ค่อยกินครับกินนิดๆหน่อยๆ ต้นกล้วย ก็ไม่กินครับผม คุณหมออยากให้กินต้นกล้วยเยอะ จะได้ได้น้ำเยอะ จะได้ไปหล่อเลี้ยงลำไส้หล่อเลี้ยงกระเพาะ แต่ก็ไม่ไม่ยอมกินครับ ก่อไฟไว้ให้ก็กลัวไฟ ไม่ค่อยอยากจะเดินไปหาไฟเท่าไหร่ครับ ส่วนนี้แม่แสนรักครับผม วันนี้ได้ไปส่งน้องวันวิสากลับอยุธยา ได้ขึ้นรถ ไปกับอยุธยากำแพงแสน ท้องแวบเลยครับ เพราะว่า ขี้ออกหมดไส้หมดพุงเลยครับ ทั้งไปทั้งกลับ ออกจากนี่ก็เก้าโมงเช้ากลับมาก็ เกือบสี่โมงเย็นครับผม ไม่ได้กินอะไรเลย กิน อ้อยนิดหน่อยเพราะว่า ขี้ไหลขี้ กระเด็นใส่ อ้อยก็ไม่กินครับ มีอ้อยไป เกือบ สิบมัด แต่ว่าก็กินไม่ได้ครับเพราะว่า ทั้งแม่แสนรักทั้ง น้องวันวิสาก็ขี้แตกขี้ไหลใส่ต้นอ้อยหมดก็เลยไม่ได้กินอาหารอะไรเลยครับทั้งไปทั้งกลับ ไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมได้ ยินเสียงหรือเปล่าครับ เมื่อกี้โกโก้มาเล่นกับรุ่งฟ้าครับผม เพื่อนรักมาเยี่ยมมาเยียน อาหารเอามาให้คุณแม่คือมันแก้ว ก็กินได้นิดหน่อย ที่เหลือก็เป็นน้องลุงฟ้า กินหมดครับผม กินอาหารเก่งมากครับ วันนี้ยังพันโคแบนอยู่นะครับผม พรุ่งนี้ก็ใส่ยา ฆ่าเชื้อใส่ ยาเคลือบกระเพาะ ให้อีกครับ เพราะว่ายังกินน้ำไม่ได้เยอะ จนกว่าจะกินเยอะครับ ถึงจะได้เลิกให้น้ำเกลือ หนาวสั่นแล้วครับเนี่ย อยากทราบอาการอยากทราบ ความคืบหน้าของ แม่ฟ้าใสก็ โทรมาถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ แปด สี่ แปด สอง ห้า ครับผม ก็ ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพัง ฟ้าใส Family ด้วยนะครับผม ทางช่อง YouTube ฟ้าใสพังฟ้าใส Family เพื่อจะได้มี กำลังใจในการทำคลิป ให้ ติดตามได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ก็ จะเจอคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับผม รอติดตามได้นะครับผมจะ ให้คุณหมอเดีย ได้ มาอัปเดตรายงานอาการของแม่ฟ้าใสด้วยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ